สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Millionaire on Air ค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จจากหลากหลายวงการนะคะ วันนี้ดิฉันดรสุธีราศรีเบญจโชติจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปพูดคุยกับคุณครูค่ะ ที่สอนโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งแต่ความไม่ธรรมดาคือคุณครูท่านนี้นะคะ เป็นเจ้าของโรงเรียนเอกชนแห่งนั้นด้วยนะคะ แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าคุณครูท่านนี้ค่ะ ตัดสินใจที่จะมาทำอีกหนึ่งธุรกิจนะคะ แล้วสิ่งที่ตอบโจทย์คือได้รับรายได้ 6 หลักนะคะทำไมคุณครูท่านนี้ถึงจะต้องมองหาอาชีพอีกหนึ่งอาชีพ อีกหนึ่งธุรกิจ เราไปค้นหาคำตอบกันได้เลยนะคะ ดิฉันขอต้อนรับค่ะ คุณอัศมาทิ้งน้ำรอบนะคะ หรือว่าคุณมาค่ะ นักธุรกิจระดับ Diamond บริษัทแอมวิชยูนิเทคจำกัด สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวสักนิดนึงได้ไหมคะคุณครูคะ
ค่ะ ค่ะ ชื่อน้องมาค่ะ อัสมาทิ้งน้ำรอบค่ะ เป็นคนจังหวัดสตูล
เป็นคนจังหวัดสตูลใช่ไหมคะทำไมเป็นคุณครูอยู่ดีๆ
ใช่ค่ะ
เป็นเจ้าของโรงเรียนอยู่ดีๆ แล้ว ถึงมองหาอีกหนึ่งธุรกิจ
ค่ะ คือเดิมก่อนหน้านี้ค่ะ ตั้งแต่เรียนจบมาเลย เป็นคนหนึ่งที่มีฝันทำอะไรแล้วอยากที่จะประสบความสำเร็จ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะทั้งการเรียนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ออกมาแล้วคิดอยากจะมาทำงานเพื่อที่จะให้เรามีรายได้
ค่ะ
จนออกมาถึง เรียนจบปุ๊บค่ะ ก็กลับมาทำงานที่โรงเรียน ซึ่งเป็นธุรกิจของครอบครัว
ค่ะ
ค่ะ โดยมองว่าวันนี้งานประจำเป็นงานที่ดีมากๆ มาก็รู้สึกชอบค่ะ รู้สึกมีเกียรติเลย
ค่ะ ค่ะ
มั่นคงแต่ไม่มั่งคั่ง
ค่ะ
ด้วยระยะเวลาที่เราทำไปประมาณ 7 ปีค่ะ เราเริ่มรู้สึกว่างานนี้รายได้ไม่ตอบโจทย์
ไม่ตอบโจทย์
ค่ะ
ทั้งที่เป็นเจ้าของธุรกิจเอง คือไม่มั่งคั่งมีมั่นคง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เราก็เลยมองหาธุรกิจหรืองานที่ทำควบคู่กับงานประจำ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมาก็ทำมาหลายงานมากๆเลย ไม่ว่าจะขายออนไลน์ค่ะ หรือเปิดธุรกิจส่วนตัว
ค่ะ ค่ะ
โดยที่ว่าเรามองว่ารายได้ทางเดียวอ่ะมันไม่พอค่าใช้จ่าย
ค่ะ
เราเป็นคนอยาก มีบ้านมีรถ ซึ่งในการทำงาน
อ๋อ
7 ปีค่ะมาก็มีครบทุกอย่างแต่มารู้สึกว่าเงินมันน้อย
ค่ะ ค่ะ
ก็จับธุรกิจค่ะขายออนไลน์เครื่องสำอางเสื้อผ้ารองเท้าทุกอย่างเลย
ค่ะ
ในช่วงที่ทำก็มีรายได้เข้ามาค่ะ แต่ถ้าอยากได้เงินเยอะก็ลงทุนเยอะ
ค่ะ ค่ะ
พอเวลาผ่านไปเศรษฐกิจเริ่มดาวมาก็รู้สึกว่าวันนี้
ค่ะ
ไม่คุ้มกับการจัดเวลาไปทำค่ะ
ค่ะ
ก็เลยมาเปิดธุรกิจ เปิดร้านประดับยนต์
ค่ะ
ซึ่งลงทุนก็หลักแสน
ค่ะ
รายได้ก็มีค่ะ ขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ6 ถึง 7 หมื่นต่อเดือนแต่ก็เหมือนเดิมเลย
ค่ะ
พอช่วงหลังๆเศรษฐกิจเริ่มดาวผู้คนก็จะหันไป
ค่ะ
เขาเรียกว่าซื้อรถจากบริษัทเขาก็เลยติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วถูกไหมคะก็เลยรายได้มัน
ค่ะ ค่ะ ก็ไม่
ไม่โอเคค่ะจนว่า มองหาธุรกิจทำเพิ่ม
ค่ะ แล้ววันนี้ คุณครูมาทำธุรกิจอะไรเพิ่มคะ
ตอนนี้ทำธุรกิจบริษัท Amwish Unitech ค่ะ
Amwish Unitech คือผู้นำธุรกิจขายตรง ที่สร้างผลกำไรให้ผู้ลงทุนอย่างมากมาย ด้วยวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของท่านผู้นำองค์กร คุณวิทิชัยนำทรัพย์เจริญ ประธานกรรมการผู้ก่อตั้งบริษัท Amwish Unitech จำกัด จากผลงานที่ประสบความสำเร็จจากยอดขายที่ผ่านมานับพันล้าน คือสิ่งยืนยันได้ว่า Amwish Unitech เป็นบริษัทที่มีความมั่นคง ก้าวหน้า ทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งที่ Amwish Unitech เรานำเอาความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมาผสมผสานกับระบบการตลาดขายตรง ก่อให้เกิดรูปแบบธุรกิจการตลาดรูปแบบใหม่ ที่นำเอา SLM MLM และ E-commerce มาร่วมกันได้อย่างลงตัวสมบูรณ์แบบ เพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุด
ทำไมคุณครูมาถึงเลือก Amwish Unitech
ค่ะต้องบอกเลยว่าไม่เคยจับธุรกิจประเภทแนวเครือข่ายมาก่อนเลย
Amwish Unitech เป็นธุรกิจเครือข่าย
ค่ะ
ค่ะแล้วไม่กลัวเหรอคะ
ตอนแรกๆรู้สึกว่าไม่ชอบไม่ใช่มันไม่ใช่ตัวเราอะค่ะ
ค่ะ
แต่สิ่งสำคัญที่มามองเห็นคือเราต้องการมีรายได้ซึ่งเราก็มองแพลตฟอร์มรายได้ที่เราได้จากธุรกิจนี้
ค่ะ ค่ะ
โดยเห็นความเป็นไปได้ในแผนธุรกิจ
ค่ะ
โดยมีสินค้าเป็นตัวขับเคลื่อนซึ่งสินค้าเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ของคนทั้งหมดเลย
ถูก ค่ะ
นะคะก็ตัดสินใจ ลงทุนธุรกิจ
ค่ะ
โดยการเปิดใจจากเห็นผลลัพธ์ของพี่สาว
อ๋อก็คือพี่สาวเป็นคนแนะนำเข้ามา
ใช่ค่ะค่ะ
ก็พอเห็นพี่สาวว่าทำแล้วดีเราก็เลยลองทำบ้างใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
คุณครูมาคะแล้ว Amwish Unitech แตกต่างจากธุรกิจอื่นอย่างไรคะ
ค่ะต้องบอกก่อนนะคะก่อนหน้านี้คือเราเคยทำธุรกิจออนไลน์นะคะในการที่จะขายไม่ว่าจะเสื้อผ้ารองเท้าเครื่องสำอางทุกอย่างเลยแต่เราจะต้องลงทุนและเราขายที่สำคัญคือลงทุนซ้ำๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และต้องแพ็คของส่งเอง
ค่ะ
แต่โมเดลของธุรกิจ Amwish อะค่ะเรามีแอปพลิเคชันนะคะที่เราสามารถทำการตลาดแบบออนไลน์ได้เลยนะคะ
ค่ะ
โดยการที่เราค่ะเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ไม่ว่าจะขาย
ค่ะ ค่ะ
หรือจะขยายธุรกิจบนมือถือก็แล้วแต่แต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
แอปพลิเคชันที่บริษัทให้กับเราเนี่ยค่ะเราสามารถที่จะสร้างรายได้โดยที่เราไม่ต้องมีโกดังค่ะไม่ต้องทำบัญชีเองนะคะและไม่ต้องมีลูกน้องเพราะทุกอย่างบริษัทเซตระบบอยู่ในแอปพลิเคชันแอปเดียวแล้วค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ก็คือทำให้ในหนึ่งแอปเรียบร้อยเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะเหมาะสำหรับนักธุรกิจออนไลน์ค่ะที่ต้องการขายออนไลน์นะคะสะดวกมากๆและก็นักเครือข่าย
ค่ะ ค่ะ
ที่เราเน้นการทำการตลาดแบบออฟไลน์ค่ะ
โอเคก็คือทั้งออนไลน์และออฟไลน์เหมาะทั้งคู่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ Amwish เป็นแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซแฟรนไชส์ 100% เลยแค่มีมือถือเครื่องเดียวก็สามารถ
ค่ะ
ทำรายได้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็สามารถสร้างรายได้
ค่ะ ค่ะ
ทันที
ค่ะ
ค่ะซึ่งเราเคยทำธุรกิจหรือเป็นระบบของการขายมาก่อน
ค่ะ
การทำธุรกิจตัวอื่นคือลงทุนขาย
ค่ะ
อยากได้เยอะก็ลงทุนเยอะค่ะสต็อกของแพ็คของส่งเองแต่วันนี้เรื่องยากๆแบบนั้นนะคะบริษัทแอมวิชทำให้เราหมดแล้ว
ก็คือจากการที่เราเคยขายของออนไลน์แพ็คอะไรทุกอย่างวันนี้เราไม่ต้องละ
ค่ะ ไม่ต้องแล้วค่ะไม่ว่าจะเรื่องของสินค้าบอกเลยว่าเป็นสินค้าที่ตอบโจทย์มากๆทั้งกลุ่มผู้บริโภคที่เป็นโรคเซลล์เสื่อม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือในส่วนของความสวยความงามที่สำคัญคือลงทุนครั้งเดียวรับรายได้ทันทีเลย
ค่ะ ลงทุนครั้งเดียวมีด้วยเหรอคะธุรกิจแบบนี้
แรกๆก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่เชื่อเหมือนกัน
ค่ะ
ทันทีที่ได้ฟังคือไม่มีค่าสมัครค่ะ
ค่ะ
เปิดแฟรนไชส์แพ็กเกจสินค้า
ค่ะ
และก็สามารถขยายธุรกิจและรับรายได้ทันทีเลย
ค่ะแล้วตอนนี้คุณครูมามีรายได้จากธุรกิจนี้เดือนละเท่าไหร่คะกี่หลักกี่หลัก
6 หลักต่อเดือนค่ะ
6 หลักต่อเดือนภูมิใจยังคะ
ค่ะ ภูมิใจค่ะซึ่งก่อนหน้านี้เราไม่เคยที่จะได้จับรายได้แบบนี้เลยนะคะ
ค่ะ
ไม่เคยได้เห็นรายได้จากธุรกิจอื่นแต่วันนี้พอเราได้มาทำธุรกิจแพลตฟอร์มใหม่ที่เป็น
ค่ะ
e-commerce full system เนี่ยค่ะทำทุกอย่างบนมือถือเป็นระบบออนไลน์ 100% เลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รายได้ตอบโจทย์มากๆ6 หลักต่อเดือน
ค่ะ ค่ะ
ลงทุนแค่ครั้งเดียวค่ะ
โอเคแล้วเทคนิคในการบริหารทีมงานให้ประสบความสำเร็จที่มีรายได้6หลักต่อเดือนเราทำยังไงบ้างคะ
คือจริงๆแล้วคนที่เข้ามาในธุรกิจค่ะอย่างแรกคือเราจะมีระบบพี่เลี้ยงที่ดูแล
ค่ะ
มีระบบ กลุ่มที่เซตขึ้นมาค่ะ
ค่ะ
Freedom Group 456 ในการดูแลทีมงานค่ะดูแลเพื่อนๆสมาชิกในการขับเคลื่อนธุรกิจเราจะพาเพื่อนๆทำจนเพื่อนๆประสบความสำเร็จหรือว่ามีผลลัพธ์จากธุรกิจที่ตัดสินใจเลือกลงมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเรามีไอดอลเหมือนมีคนที่สำเร็จไว้เป็น
ค่ะ
ตัวอย่าง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ของความสำเร็จใช่ไหมคะแล้วเสร็จวันนี้ก็คือคุณครูมากลายเป็นแบบแผนความสำเร็จ
ค่ะ
ให้กับคนอื่นแล้วหรือยังคะ
ในความรู้สึกก็คือเป็นแล้วนะคะเพราะก่อนหน้านี้คือเรามองหางานทำมองหาธุรกิจทำแต่เราไม่ประสบผลสำเร็จหรือว่ารายได้ยังไม่ได้ตอบโจทย์เท่าที่ควร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทันทีที่เรามาจับธุรกิจเริ่มมีรายได้เดือนแรกค่ะหลักแสนเลย
ค่ะ
ก็ตัดสินใจลาออกและมาทำธุรกิจเป็นนักธุรกิจ
ค่ะ
full time เลย
full time เลย
ค่ะ
ค่ะอยากให้คุณครูมาฝากถึงคนที่อยากมีรายได้มั่งคั่ง
ค่ะ
แบบคุณครูมาบ้าง
ค่ะ
ว่าเขาควรคิดแบบไหนหรือว่าเป็นกำลังใจให้เขาอย่างไรดี
ค่ะ ค่ะบอกเลยว่าการที่เราจะจับธุรกิจสักหนึ่งธุรกิจนะคะวันนี้ค่ะต้องดูเครื่องมือที่จ่ายค่ะถ้าวันนี้เครื่องมือที่จ่ายนะคะจ่ายรายได้ เยอะเร็วแรงนะคะและสำคัญคือลงทุนครั้งเดียวค่ะวันนี้เหมาะกับธุรกิจ Amwish Unitech ค่ะโดยที่เรานะคะมีมือถือแค่เครื่องเดียวค่ะ เราสามารถทำการตลาดบนมือถือได้เลยรับรายได้ทันทีค่ะเหมาะสำหรับนักธุรกิจหรือคนที่อยากเป็นเจ้าของธุรกิจค่ะแค่มาจอยนะคะ ธุรกิจ แอมวิชยูนิเทคค่ะเราก็สามารถที่จะสร้างความมั่งคั่งรับรายได้หลักแสนไปด้วยกันแน่นอนค่ะ
ค่ะ ก็คือขอแค่คุณมีความตั้งใจใช่ไหมคะก็จะได้แล้วคราวนี้เราพอใจกับความสำเร็จตรงนี้หรือยังคะ
ค่ะ ตอนนี้พอใจในระดับหนึ่งค่ะ
ค่ะ
เป้าหมายที่เราเคย ตั้งไว้
ค่ะ
ตอนนี้เรามาถึงแล้วเพราะเราใช้ความพยายามมุ่งมั่นตั้งใจจนทำให้เราประสบความสำเร็จก้าวแรก
ค่ะ ค่ะ
แต่ ไม่ใช่ก้าวแรกแน่นอนมันต้องมีก้าวที่สอง
ค่ะ
ค่ะก็ตั้งเป้าหมายว่าต้นปี64เราจะประสบความสำเร็จมีรายได้อยู่ที่รายได้ 600,000 บาทต่อเดือนกับบริษัทแอมวิชแน่นอนค่ะ
อืม ค่ะถ้างั้นก็อยากจะให้คุณครูมาให้กำลังใจ ชาวใต้อะค่ะ
ค่ะ
สักนิดนึง
ก็อยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนนะคะที่กำลังมองหารายได้เพิ่มค่ะหรือว่าสร้างรายได้ธุรกิจออนไลน์นะคะที่ชื่อว่า Amwish Unitech เนี่ยค่ะเป็นโอกาสหนึ่งเลยนะคะที่ใครหลายๆคนสามารถเข้ามาจอยค่ะและสามารถมาสร้างความมั่งคั่งมาหารายได้ไม่ว่าเศรษฐกิจจะตกต่ำขนาดไหนแต่คนที่ทำ Amwish ค่ะบอกเลยว่าส่วนกระแสสามารถจับรายได้หลักหมื่นถึงหลักแสนต่อเดือนได้ค่ะยังไงก็ขอฝากนะคะ บริษัท Amwish Unitech ค่ะลองไปฟังดูค่ะศึกษาดูถ้าเกิดว่าวันนี้ค่ะสนใจนะคะก็สามารถติดต่อมาได้ค่ะ
ค่ะติดต่อได้ทางช่องทางไหนคะ
ติดต่อผ่านน้องมาโดยตรงได้ค่ะโดยการโทรนะคะ 080-869-3642 ค่ะหรือ ID Line นะคะ Hello Blink ค่ะ
ไม่ธรรมดาเลยนะคะสำหรับบริษัท
ค่ะ
Amwish Unitech เพราะว่าเป็นรายได้ที่ทำให้คนที่มีธุรกิจเป็นเจ้าของส่วนตัวสามารถมองได้ว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่สามารถสร้างความมั่งคั่งให้ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ได้ค่ะวันนี้นะคะยังไงต้องขอขอบพระคุณครูมามากเลยนะคะที่สละเวลามาพูดคุยนะคะผู้ชมคะอย่างที่บอกค่ะอย่างที่คุณครูมาบอกไปนะคะว่า คนเราทุกคนนะคะควรมองหาธุรกิจที่มั่นคงและมั่งคั่งค่ะแต่จะมีกี่ธุรกิจที่สามารถตอบโจทย์นะคะซึ่งครูมาบอกแล้วค่ะว่า Amwish Unitech นะคะเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่สามารถสร้างความมั่งคั่งให้กับคุณได้นะคะถ้าสนใจค่ะติดต่อคุณครูมามาทางช่องทางที่คุณครูมาบอกมานะคะสำหรับวันนี้ค่ะเวลาหมดลงแล้วนะคะดิฉันและคุณครูมาขอลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่เทปหน้านะคะสวัสดีค่ะ